สบายดีอีกรอบพี่น้องรอบ
เอากูกินให้เบิดบ่
บ่ายบ่ายพี่น้องกลับมา มีนัดกับน้องสาวอีกแล้วพี่น้อง ตำกันอีกแล้ว ตำมาม่าใส่ผักกันจอง แซ่บๆพี่น้องเอ้ยจวดๆ
ตำไปช่องหมัดเลยบ่
พวกเคยๆก็ไปทำงานแล้ว ให้ถากินกับถาเมียนเอาอีผึ่งแล้วเจ้า
เห็ดได้อันนี้นะป้าอีเพิ่งสิกินบ่เนาะ
มึงดื้อเอาออกหายกับสองขา
เอาออกช่องค้าแต่ว่าหลูหาย
โอ้ย หาคนเลย
ผักกระจองคือเห็ดหมุนใช่ปะ
อีอ้วนน่ะบ่ตอบบ่มึงแชทปะนะ
ตอบ
มันว่าเบิดแล้ว
ย่างนั่นน่ะ
แต่ ตอนมันน่ะยัง ตอนกันยังน้ำกันยัง
อาหารเนาะ
มีนัดกันท่านผู้ชมกินตำยั่วๆคือเก่า
แซ่บ
สิตำยังแม่นมันโทรหานะ คันเฮ็ดเองไผบ่แซ่บ คันผู้อื่นเฮ็ดก็บ่แซ่บอีกแล้ว บางทีเขาก็ตำกินเองคันเฮาบ่อยู่เฮาอยู่ไกลๆหั้นนะ มึงเป็นหมาบ่หำ
มา
ข้างฮือๆ ฮะ
มาเลย
หำเป็นหมาบ่
บักชัว
แซ่บๆ
สบายดีป่าลุง
ไป
ชัวอันนี้
เฮ็ดทรงผมหำเขี้ยวมาว่าซั่น
ขอพาไปตัดผม
มา พี่น้องมาเด้อแซ่บๆ เขาบอกกินกันดอก
บ่ายโมงกว่ายังบ่ได้กินข้าวได้ ไม่กินค่ะ
บ่กินอันนี้ก็พอ
ถ้ากินผัดบ่ได้แซ่บได้เฮามากิน
เดี๋ยวมึงปาดสันโพดปลากระจอง เอาจะคืบหนึ่งคืบหนึ่ง โอ้ยมือหนาคันเทนสื่อมาอีกเด้อมันแสบอะ
ฮะ
มือยังมันยังคือนอนหลับ คือนอนเว้น
มือมันอยากนอนกันเนาะ
ฮะ
เรียกมือพี่น้องเอ้ย
มือได้มันอยากนอนมันก็นอนมือได้มันอยากนอนก็เล่น
บ่มีพานะ
เอามาแต่สิอยู่ทาง
เย็นมาน้ำมาจองหนึ่งก่อน มีตีละก้นเอ้ยตามมือได้กับสีใต้มือนั่นสองคำได้ดิ
น้อยมอนอย่าออกมาป้าเปิดโทรศัพท์ มาป้ามอนลง เดี๋ยวจังเบิ่ง
เห็นเขาจะกินปลากระจองมันแสบมันก็แสบดีนะ
เออประเทศกูให้ยังบัดนี้บ่ อ้าวเบิ่งบัดนี้
กินบ่
หมดแล้วบ่ต้มมาม่าน่ะ กินแล้ว นี่เด้นี่เด้เอ้า เอาไปมาฝาก
ไปคือหาคำ
มาไปบอกวินบ่
อร่อยอ่ะ
มาเสือ
อ่ะฮิปอ่ะเป็นบ่อยบอกอ่ะ
ขึ้นมาค่ะสิกินผูกขึ้นขางแม่มึงผูก
ถูกไปยังกูดุ
เอาหน้าของงัวแล้ว
สบายดีพี่น้อง
เอาไห้แล้ว
เป่าให้มันเย็นก่อนลูกจะกิน
กูบ่ได้เอาบ่วงมาขู่นะเสืองไปแม่ไปเอากูว่ามึงบ่อยู่ เอากินทางเก่าอีกเลยกันปันกูให้ยายเป หมุนเบิดพี่น้องไอ้แถวคอแถวอันแอว ให้อยู่เที่ยงยายแปกิน
ยิบกิโลร้อยยิบกิโล
บ่แม่น โอ้ยมาเด้มันโป่ง
เออเฮ็ด ไปตัวน้อง
มันยังเนาะ
ลอยเอ้ยน้องซูนซื้อๆน้องบ่ได้เห็นหยังดอก
สมได้
คุณมันก็ขึ้นแล้วคน โอ้ยใหญ่ไวๆไหนติ้นเลย
กูอย่างพาตีนมันผาดมึงอยู่เขียวเลย กูเบิ่งขากแล้ว
ผักกันจองนะผักอันนี้คันแม่นลวกบ่เฮิงให้กระแซ่บกว่าเสีย
ลวกแป๊บเดียวหนึ่งนะ หลงข้อหานะพี่ครับ
แซ่บได้อมึง
แบบเหมือนเนาะ
ไปห่อบ่แม่นซ้ำสิห่อของกูบ่
ขี่มาจะ คิดว่าเขาจะอยู่กินน้ำ
ผักกันจองที่นู่น มันบ่ได้คมเนาะ
กินดีกว่าแซ่บเลยเนาะ
ทีนี้มันจะออกเลยคมๆนั่นหนึ่ง
เลยกินข้าวเที่ยงจัง
แต่ก่อนคือบนอน
นอนบ่มื้อ พี่น้องตื่น นอนมายัง
อย่าสิดเด้อสู
แซ่บอี
อยากข้อหักขันดอกตกลง
บ่ได้มีน้ำนะบ่
ไหว นี่เบิ่งคำ
เป็นยังวิน มันเผ็ดแห้งบ่โอ้ไอวินสิตายละ
มันลงคอ
โอ้
ตัวไหนบักนาว
เอาน้ำมาลายสิตายเลย
กูบ่ทันมีเงินประกันภัยบิน
มันก็แสบคอแล้วกินน้ำมันก็
แล้วทำหัว
ว่ามันลงคอ
สิสมัครอยู่กินน้ำลงไปมันก็เศร้า
ยังคือตาแดง
ต้องมาลงคอ
เป็นยังไงมันลงคอ
โอ้
บางเทื่อนั้น เห็ดกินอยู่นะ เฮาซิมนะก็สูบหน้ามันลงคอนะหันใจจนสิบ่ได้นะ ว้าเอาแลนใส่น้ำจังได๋หันใจได้
อืม
ปากกระเทศเขามาจุให้มากิน
จูบมันยังบ่ได้ใส่เกลือบ่มันจ้ะ
ใส่เกลือแต่บ่ใส่มะเขือนะ
ใส่แต่เกลือหั่นละ
โอ้ขี้โมกกับพงว่าพงว่า
ไปเอาผ้าผมมาให้น้องหน่อยเอาแพร่มาน้องมาให้น้องหน่อย ร้อย ร้อย
ล้นนะ
น้ำ เอาแพร่เช็ดมูกน้องนะ เออบัดมาม่าผัดกินบัดขาวบัดทุยเขาวะ หมอนี่ค่ะ
เบื่อเขาบ่
มันก็เบื่อเกิดอาการเบื่อคือกันแต่ถ้าผู้ใหญ่ก็ยังเบื่อ
น่ะบ่ได้อยาก นี่เธอกินข้าวมื้อสองค่ะ กินประจับประจับไปกันแล้ว
อยากกินแนวอื่นเฮาผู้ใหญ่เลย
น้องอยากไปกับน้องมันเลย
นี่ขนาดป่ามันมายามแลงเราเลย ถามไปหาป้ามันเราพาป้าชวนป้าไปเที่ยวน้ำตก
จบค่ะ
แล้ว โคราชมันก็มีแต่ว่า อีกอยากโคราชนะจ๊ะ เขาใหญ่อะ
แล้วมาปีนี้จะลงไปจ้ะ
จะมาบ่เป็น
มาคือเก่าแล้ว
อืม
มาเฮือนเรา
จะเราสิไปเที่ยวหรือบ่
อืม อืมเอามา
ไปมาเห็นบุญให้แม่นะ
ไปให้หมดเลยนะ
สุดตายนี่เด้
อ๋อ
พอดีเราเมื่อวิทย์
เอา
ป่าไอรินเมื่อวิทย์
เขามาบ่ได้มาอีกแล้ว
เมื่อวันที่29วันที่31แม่เสีย
เว้ย
ที่31ที่1เมื่อวิทย์กลับมาบ่ได้มันบ่ได้เนาะ
อ๋อ ว่า มันไก่เลย
ค่ารถค่ายนต์ก็เป็นแสน
สำไทยมาห้าลายยังบ่ไก่เลย
คันขายยนต์ละหมื่นละได้เราก็สิมาอยู่ด้วย
อืม
ไปกลับเป็นแสนตาย เอาเงินมาทำบุญบ่ดีกว่าบ่
อืม มากับเราจะขึ้นมาเนาะ มาทำบุญให้เรา เงินแสนสองแสนเนาะ
อื ผักก็ใส่ผักนี่แหละ
เนาะ
ผัก
มื้อนั้นใส่ผักหยังกะหล่ำ
กะหล่ำก็แซ่บ
ผักกันจองก็แซ่บ
ผักกันแซ่บ
กันจอง
มาแล้วผักกันจอง
คือเขาบ่เคยเห็นบ่เคยกินเห็นก็บ่เคย
ถามเพื่อนเราผู้ใดหมองเราขายผักกันจอง แบบเผื่อได้โอกาสไปแหวะชื่อแล้วเด้อเด้อเด้อ
บ้านนั้นนะ
แบบชื่อได้ ทางแหวะของกันยองเลยทางช่องล้างทางน้ำทางน้ำ
เราปลูกเองบ่ อืม
อยู่สายมือแล้วคันสีแหวกอยู่ในมุม
โอ้
แม่เอาให้ หยาบใบไม้เรียกกินแซ่บบ่ฮะ เรียกแซ่บ
ถ้ามันเพื่อนอาหารนะเคยไปอยู่
ไปหยัง
ไปเรียนเอกสารอย่างแยกมากแล้ว ไปในเขตนะคะ ต้องให้ไปปิดเอกสารอยู่ขุดแลนขุดแลนพี่ แลนกินของการแลนลง ชุด เครื่องปิ่นเขาเอามาเฮือนเนาะ แลนลงไปเฮือนแล้วนะ แลนลงไปเฮือนเอาเครื่องปิ่นอยู่เหมือนไฟดับ แลนขึ้นมาของการอีก
มาเด้อลุงแม่
เพื่อนโทรมาหา ประกาศเนี่ย
บ้านมันที่วางประกาศ มันฝนตกมันบ่ได้ยิน คิดว่าไผเป็นหยังแล้วแต่เก่าคือบ่ประกาศฝนตก โอ้มาตกใจเนาะฝนตกกับประกาศบ่บ้านกัน ที่แม่นทางเขามันเศร้าเนาะยาวทางเขามันยังอะๆเนาะ
แห้งเลย ตกแต่บ่เปียกคือแถวเฮา มันสิสว่างน่ะตกแต่บ่เปียก หนทางเขายัง
ตกไอ้แท้บางกูสิมาบ้านอีทีบักแห้ง แต่ทางเขาบ่ตกมันบ่
บ้านเฮาเขตบ้านเฮานี่เปื้อนไง
ตกบ่ทั่วค่ะ
บ้านที่สว่างแห้งเถิง
ช่วงนั้นบักแห้งเปื้อนทางนั้นบ่ได้เปื้อน
เปื้อนอยู่แล้วนะ
หยำในบักนาวบ่
เพื่อนเราต้องแห้ง
จักสิบืนไปได้ลูกเอ้ย โอ้ยร้อยเอ้ยมึงอย่าเหี่ยได้ร้อยผมเก็บทิมลูกเก็บทิม เก็บทิมน้องจะเอาไปน้องจะเอา
น้ำมูกกูหน่อยสู้
เอาให้บักเตี้ยซะเอาให้บักเตี้ยซะ
เอาเสืองอ่ะ
อะไรเฮ็ดได้คือสิกินเบิดแล้วกัน
บ่ได้ย่างเฮาบ่
ให้กินหมูหน่อยเด้อค่ะ
เฮาบ่อิ่ม
เฮ้ย แล้วก็สิหานิ้วยุบว่าซั่น
แซ่บ กินเองเธอก็สั่งเธอแล้ว เฮาบ่ได้ป้อนเธอ
ว่า
บ่วงก็มี
มึงจะเกี่ยวผมมึงเขาน้ำเด้อ
ร้อยบ่วงก็มีร้อย ต้องเหมือนโทรศัพท์ทั้งกินเว้ย เบิร์ด โทษว่ากิน
บ่แม่นกิน อย่าเอิ้นกิน
เดี๋ยว พี่แจ๊ค
อืม
มายังไง
ต้องเด็ด
เพชรจนปาก ออกห้อย
ขึ้นมาเบ่งกับป้ามันจังบ่เฮ็ด
จนปากเปิน
ชาปัก
สดเอาร้อย จะเป็นสาแบบแซ่บเนาะ
สมมันอยากอยู่นั่นเนาะ
เบิร์ด
เอาหาเส้นนี่มันคือเส้นยาว งาเส้นแก
สิดีจะตาย
ไปเด้อ ไว้
เจ๊เอ้ย เจ็บ เจ็บ มือไปเลย
ไปเด้อพี่น้องเด้อพอกันกินหนาจ้ะสบายดี อู้